สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Fahfee Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวสินค้า เรียกได้ว่าโดนตกด้วยตัวเองนะคะ เป็นทาสการตลาด ของชาว TikTok ก็ว่าได้นะคะทุกคน ก็คือเลื่อนผ่านเจอบ่อยมากๆ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาลองนะคะ ปรากฏว่าลองแล้วมันก็สวยก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูในวันนี้นะคะ ก็คือลิปของแบรนด์ gvana นะคะของคุณสเก็ตนั่นเอง ทุกคนอาจจะเห็นมันผ่านใน TikTok เนาะก็คือเราโดนตกมาจากตรงนั้นแหละ แล้วก็เนี่ยจะเป็นเซตที่เราซื้อมาเออไม่ใช่ อันนี้เราซื้อมาช่วงต้นมกราแล้วนะคะ แต่ว่าเซตเนี้ยคุณสเก็ตออกมาช่วงคริสต์มาสมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ใช่ กล่องหน้าตาเนี้ยคือแบบน่ารักตะมุตะมิมากเลยด้านหลังคือจะเป็นปฏิทินด้านข้างคืออย่างคือมีรายละเอียดครบนะคะ แล้วก็ อันเนี้ยแอบบอกก่อนนะว่ามันคือโดนแกะใช้ไปแล้วก็คือเราเนี่ยลองใช้เองนะคะ แล้วมันดีก็เลยจับมารีวิวให้ทุกคนดูด้วย ด้านในนะคะ เปิดออกมา อันนี้เราเปิดจากด้านหลังเนาะ โอเค ขอเปิดก่อนนะคะ อ่ะ เปิดออกมาเนาะเขาจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้คือด้านในทุกอย่าง จะบอกเลยว่าเจ้าของแบรนด์เขาใส่รายละเอียดในกล่องเยอะมาก ค่าแพ็กเกจคงแพงน่าดูนะคะ แล้วก็ที่เรา สั่งมาในเซ็ตนะคะ ก็จะเป็นลิป401 02 03 แล้วก็ลิปอันนี้จะเป็นลิปที่เปลี่ยนอุณหภูมิตามร่างกายของเรานะคะ ก็เหมือนจะแบบ คล้ายๆลิปเปลี่ยนสีปากมั้งแบบบำรุงพร้อมบำรุงไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็อันเนี้ยบอกก่อนว่า เราแอบเอาไปใช้แล้วแล้วไม่รู้ว่าตัวเองเอาไปวางไว้ไหนนะคะ แต่ถ้ายังไงถ้าเห็นจะมารีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะคะว่าอันเนี้ยสีคือลองละมันติดทนแล้วก็ สวยจริงๆนะคะ ด้านในเนี่ยไม่มีเพราะว่า เราเอาไปใช้ไปแล้วนะคะ แต่ด้วยความแพ็กเกจกล่องใดๆก็คือยังคอนเซปต์ความน่ารักอยู่ดีนะคะทุกคน เออ แต่วันนี้ที่เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูก็คือ ลิปนะคะ สีอะไรดีล่ะ อ่ะ ลองสีแรก สีแรกก็คือสี 02 นะคะ ที่หยิบออกมาคือสี02 Sunny Flower นะคะ นี่แล้วด้านในคือความแพ็กเกจแพ็กใจของเขานะคะ มีลูกเล่นเยอะมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นดอกทานตะวันเนาะ อ่ะ ให้ทุกคนดูสีก่อน ทำยังไงทุกคนได้เห็นนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นสี 01 นะคะ เอ้ย 02 สิ โอ้พูดผิดอยู่เรื่อยเลย อ่ะ อันนี้จะเป็นสี 02 นะคะ Sunny Flower เนาะ แต่เราว่าเราลบปากเราออกกันดีกว่านะคะ เรามาลองสี 02 กันเลยดีกว่านะคะ Sunny Flower ค่ะ น้องถูกรับเลือกในวันนี้นะคะ เราจะทาให้ทุกคนดูแต่ละสีไปก่อนเนาะ เราค่อยมาผสม blend ให้มันเข้ากัน โอเค นี่ 02 นะคะ ขออนุญาตเช็ดกระจกนิดนึง เราจะทาไม่เยอะนะทุกคน แล้วเราก็จะเอาใช้มือในการแถบๆเอา ใช้มือในการเกลี่ยนะคะ อ่ะ เลยขอบปากไปอีก เช็ดค่ะ นะอันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ Sunny Flower เป็นไงพอได้ไหมคะทุกคน อันนี้คือเบอร์ 02 แล้วก็มันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายสบายเลยนะ ปกติเราจะใช้อีกสีหนึ่งที่ออกคล้ายๆกันแต่ว่าจะเข้มกว่านี้นะคะ อันนี้คือเบอร์ 02 นะคะ นี่เลย เราไปต่อกันที่เบอร์ต่อไปดีกว่า เอาเบอร์อะไร เอาเป็นเบอร์ 01 แล้วกันนะ ถ้าหยิบได้เนี่ยก็เอาแล้วแหละ เบอร์ต่อมาคือเบอร์ 01 นะคะ Poppy Pink เนาะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 01 ลบก่อน ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูสี 01 กันบ้างนะคะ กล่องคือทำมาดีอยู่นะ มันเป็นเหมือนแบบ ใสๆอย่างเงี้ย สวาให้ทุกคนดูที่แขนนะคะ เห็นไม่เห็นอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ ต้องเห็นสิ อ่ะ เบอร์ 01 จะออกแบบชมพูชมพูนะคะ แต่เบอร์ 02 จะออกแบบ ส้มส้มโทนอิดๆหน่อย แต่จะมีติ่งความชมพูขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ อ่ะ เห็นไหมทุกคน อันนี้จะเป็น เอ๊ะ จะทำยังไงทุกคนเห็น ฮะ บิดแขน บิดแขนกันไม่ได้นะคะทุกคน อ่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ ส่วนนี้จะเป็นเบอร์ 01 Sunny Flower นะคะ เออใช่ 02 คือ Sunny Flower ส่วน 01 คือ Poppy Pink นะคะ เออ เบอร์ละ มาดูกัน <coughs> สีจะสวยไหม สวยสิ ใช้มาแล้ว ทาลงไปเลยนะคะ อ่ะ เรียบร้อย สวยงาม พร้อม พร้อมมาก สามารถเติมระหว่างวันได้ จริงๆนะคะ อันนี้สีเอาชมพูชมพู เราเป็นคนผิวเข้ม ก็ยังรอดนะทุกคน เนี่ย ได้อยู่ ได้เท่ากับได้นะคะ ไม่ใช่ได้เท่ากับไม่ได้ อันนี้จะเป็น 01 นะคะ คือ Poppy Pink นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 01 ค่ะ ต่อไปเบอร์สุดท้ายจะเป็นเบอร์ 03 นะคะ ก็คือ Rudy Tulip นะคะเฮ้ Rudy Tulip แบบมั้ง Ruby นะคะ ถ้าเราออกเสียงไม่ผิดเนาะ ก็คือไม่เก่งภาษาอังกฤษเด้อ อย่าบูบี้กันนะคะ ถ้าออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน อ่ะ ส่วนนี้จะเป็นเบอร์ 03 ที่ออกแบบแดงนะคะ แดงแบบ อันนี้เราจะชอบใช้ทาด้านในแบบ เป็นอินด้านในนะคะ แบบไล่เฉดสีกันไปเนาะ อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะแดงขนาดนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน อันนี้สวยมากเลยอะ ชอบเบอร์ 01 อะ เท่าที่ทานะ แต่ส่วนแดงมันก็ไม่ใช่ว่าจะแดงขนาดนั้นนะคะ ลบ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  เอ๊ะ สีมันยังติดอยู่ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ต่อไป ทาลงไปเลย ทาลงไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 03 นะคะ ชื่อว่า Rudy Tulip นะคะทุกคน ไปทาเลย ถ้าใครชอบทาเต็มปากอาจจะใช้แปรงที่เขาให้มาทาเต็มปากก็ได้ แต่เราจะใช้มือในการเบลนด์เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 03 นะคะ ทุกคนสีก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้เลยเนี่ย เป็นไง ได้ไหม ได้อยู่ก็คือได้นะคะทุกคน แต่มันออกจะแบบโชว์ขึ้นมา ให้หน้าเราดูเด่นขึ้นมา ปากอวบอิ่มมากขึ้นนะคะ เรียบร้อย อ่ะ สวัสดีให้คนเห็นสีความแตกต่าง เอ๊ะทำยังไงทุกคนเห็นนะ บิดแขน บิดแขน มันไม่เห็นนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ แขนเราแอบใหญ่ไปนิดนึงนะคะ มันต้องทามาถึงนี้หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าจะทาฝั่งนี้ดี <laughs> ทุกคนเห็นไหมคะ คือมันไม่เห็นน่ะทำยังไงทุกคนเห็นดี มันจะถึงครึ่งแขนเราอยู่แล้วนะเนี่ย
ทาหลังแขน
<laughs> เออทาอย่างนี้ดีไหมคะ ป้ายอย่างนี้เลยเนาะ อ่ะโอเค อันนี้จะเป็นสวอตให้ทุกคนเห็นทุกสีนะคะ มันก็ค่อนข้างไม่เห็นเนาะ <laughs> มันไม่เห็นจริงๆอะ แขนใหญ่ แขนใหญ่ไปนิดนึง อ่ะ อันนี้จะเป็น พยายามไม่เห็นนะ มันจะบ่เห็นนะ บ่เห็น บ่เห็น เออเอาใหม่ ถ้าตรงนี้มันจะเห็นไหมฮะ ตรงนี้มันจะเห็นไหมอ่ะ เรามาลองตรงมือดีกว่า ตรงแขนเรามันไม่เห็นนะ หรือว่าในกล้องเห็นเราอาจจะไม่เห็นก็ได้ เพราะว่าเราไม่เห็นในกล้องนะคะทุกคน อ่ะ เราจะสวอตไปพร้อมกัน อันนี้คือเบอร์ 01 นะคะ Poppy Pink เนาะ ออกแบบชมพูชมพู แต่เราว่าทุกคนรอดจริงๆนะ ตามที่เขาบอกจริงๆนะคะ เราก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ออกแบบผิวเหลืองที่แบบอมเหลืองๆนะคะ แล้วยังรอดเลย แล้วว่ามันสวยดีนะ มันไม่ได้ดูแบบชมพูจ๋าขนาดนั้น คือมันก็ยังได้อยู่นะคะ เป็นคนอีสานเด้อ ไม่ใช่คนเหนือ <laughs> อ่ะ ต่อไปสีที่สองคือ Sunny Flower นะคะ มันจะออกแบบส้มอิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน เห็นก่อนเนี่ย เห็นความแตกต่างแล้วกันเนาะ 03 นะคะ แบรนด์นี้เขาเพิ่งออกมาแค่3สีเองนะทุกคน อ่ะ เราเชื่อว่าทุกคนต้องเห็น ทุกคนต้องสังเกตเห็นน้องเขาแน่นอน ด้วยความที่แขนเราใหญ่อะเนาะ อ่ะ เห็นไหมยกนิ้วโป้งให้1นิ้วเลย อันนี้จะเป็นสี01นะคะ คือ Poppy Pink เนาะ อันนี้จะเป็น Sunny Flower นะคะ ส่วนนี้จะเป็น Rudy Tulip นะคะ อันนี้จะเป็น3สีเลยนะคะ ทุกคน จะไปได้ประมาณนี้เนาะ อยากได้ทาตรงนี้ แต่ว่าทุกคนไม่เห็นหรือว่าเราทาตรงนี้ดี ข้อแขนมันใหญ่ <laughs> ทำยังไงดี อ่ะ เห็นแค่นี้ก็พอนะคะทุกคน น่าจะเห็นถึงความแตกต่างอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแดงออกแดงแดงหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นออกส้มๆหน่อย อันนี้จะเป็นชมพูชมพูนะคะ ทุกคนจับได้ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเราจะลองเอามาผสมกัน ที่เราบอกทุกคนว่าเราชอบเอา01กับ02มาผสมกันนะคะ บางทีอาจจะใส่03เข้าไปด้วยนะคะ แล้วแต่วันเนาะ ลบทำการลบ ลบให้ทุกคนเห็นก่อน ทุกคนจะได้เห็นสีจริงๆของเขานะคะ แบบ <coughs> ตอนนี้ที่เชียงใหม่เหมือนจะหนาวแต่ก็ไม่ใช่หนาว ลบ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  ลบเลยนะคะ ลบละ เริ่มต้นเราจะทาสี Bobby Pink นะคะ ลงไปเป็นฐานก่อน เท่าที่เราทาออกบ้านเป็นประจำนะ ทาไปเที่ยวอย่างนี้ 01ต่อด้วย02สิคะเราอะไรแม่ ทาด้านในเลย ดีมากดูเหมือนออกจะทากลอสแต่ไม่ใช่กลอสนะคะทุกคน มันดูฉ่ำๆนิดๆเรียบร้อยแค่นี้เราก็พร้อมออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เราจบด้วยเบอร์01กับเบอร์02อันนี้คือจะเป็นเบอร์01เบอร์02ผสมกันนะคะ ตามนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เราอาจจะไม่ได้พูดข้อดีข้อเสียก็ได้เราพูดแค่ความชอบของเราว่าสีให้ดูถึงสีว่าสีเขาเป็นยังไงแพ็กเกจเขาน่ารักอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบสำหรับลิปที่มันมันหน่อยอาจจะแบบไม่ชอบอันนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันออกจะแบบมันๆเหมือนเราทาลิปมันตลอดเวลา แต่มันเพิ่มความชุ่มชื้นให้ริมฝีปากเราได้นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กลิ่นก็มันคือกลิ่นลิปอะทุกคน อาจจะแบบแล้วแต่มั้งหรือตอนนี้เราเป็นหวัด มันคือกลิ่นลิปที่แบบมีความมันๆขึ้นมานิดนึงอะเหมือนลิปมันที่เราทาค่ะทุกคนมันเป็นกลิ่นแบบนั้นเลยอะอ่ะเรารีวิวลิปหรือว่ารีวิวของกินเนี่ยดมกลิ่นอยู่นั่นแหละ <laughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ